สวัสดีค่ะ พี่nungnubaichaนะคะ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือ New Garnier นะคะ ตัวที่จะเป็นตัว cleansing water ตัวน้ำตัวใหม่ ซึ่งอย่างที่พี่ทำคลิปไปคราวที่แล้วว่า พี่ไปซื้อมาจากวสันต์แล้วก็เนื่องจากว่าราคามันถูกมาก สองร้อยสี่สิบห้า บาท ซื้อ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวดเล็ก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเพราะว่ามันราคาถูก แถมคำโฆษณาของเขาก็ยังบอกว่า <coughs> เป็นอ่า Natural Micellar Cleansing Water นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ ครั้งแรกของสุดยอดประสบการณ์ของการทำความสะอาด เครื่องสำอาง รวมทุกทุกคุณสมบัติในหนึ่งเดียว พิเศษด้วย micellar เทคโนโลยีที่ทำหน้าที่คล้ายแม่เหล็ก โอ้โห ที่ช่วยดึงเครื่องสำอางออกจาก เอ่อ เครื่องสำอางออกจากผิวหน้าเราแม้แต่เครื่องสำอางกันน้ำก็ออกได้นะคะ สิ่งสกปรกความมันออกจากผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดเลยทีเดียว แล้วก็อ่อนโยนแม้แต่ผิวบริเวณรอบดวงตานั่นหมายความว่าสามารถที่จะล้างอายแชโดว์แล้วก็ Eye Makeup Remover ออกนั่นเองนะคะ พร้อมยังคงให้ความชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านนะคะ โดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ ก็โหคำโฆษณามันดูน่าชวนเชื่อมากขนาดนี้เราต้องมาท้าพิสูจน์กันหน่อยไหม วันนี้พี่ก็เลยโอเค ปกติเราแต่งหน้าเราก็จะต้องละเลงในการของของการแต่งหน้า วันนี้ไม่มาล้างเมคอัพให้ดูนะคะ ก็มา มาดูกันที่เริ่มที่อายแชโดว์เน่าๆจาก Naked หนึ่งของเรานะคะ กี่ปีเราไม่รู้ ก็ปกติเราก็แต่งอ่าสมมติว่าวันนี้เราเริ่มสีดำแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันออกจริงหรือเปล่า แล้วก็เอาสีที่เข้มที่สุดมาลองเล่นนะคะ อ่าไปไปเลย เราก็ละเลงกันเต็มที่เลยนะคะวันนี้ เพราะว่าความ อ้าวเขาเขียนว่ามันออกนี่ใช่ไหม เราก็ต้องเอาให้มันสุดๆ ออกจริงเปล่า ปกติเราต้องเป็นสีหลายสีรวมกัน อ่า เละพอยัง อ่า วันนี้แต่งโทนนูด ลิปเราก็ต้องนูดหน่อยเปล่า ลิปก็เอาสีน้ำตาลมาเล่นหน่อย อ่า แต่เมื่อวานลองใช้ไปดูมันออกนะ เออ มันใช้ดี รู้สึกดีก็เลย เออ เอามารีวิวเล่นหน่อย เผื่อว่าเป็นทางเลือก เผื่อใครอยากจะไปซื้อไปหา คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ซื้อมารีวิวแล้วชอบก็เลยทำรีวิว อ่า ดังนั้นเราทำอะไร เขียนตาเราก็ต้องมี เขาเรียกอะไร หูมือก็ยังเละขนาดนี้นะคะ เขียนตาเราก็ต้องมี เขาเรียกอะไรล่ะ นี่ของ Care Palette เรียกได้ว่าดำติดทนนานมากนะคะ ยี่ห้อนี้ Care Palette รู้ๆกันอยู่กันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่าง ในเมื่อเขาบอกเรามาว่ามันล้างออกขนาดนี้ เราก็มาดูกันว่ามันล้างออกจริงหรือเปล่านะคะ ก็เทสด้วย Garnier ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ที่เพิ่งออกเห็น มากรุงเทพเห็นบนป้ายรถไฟฟ้าโฆษณาแน่นเนืองเต็มไปหมดเลย เฮ้ยมันต้องลอง ลักษณะฝาจุกเป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแบบนี้ จุกเปิด อืม แล้วก็ปิด เทออกมา ก็ลองดูที่ให้มันแบบพอพอชุ่มชุ่มสำลีนิดนึงแล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาป้ายครั้งแรกนะ โอเค ป้ายไปครั้งแรก อะไรออกก่อนครับ ลิปสติกครับ เพราะลิปสติกมันไม่ค่อยทน <laughs> ซิวาน่า อ่า อันนี้ป้ายครั้งที่สอง ป้ายครั้งที่สาม เฮ้ย มันดีอ่ะ ขนาดเคพาเลตก็ออกอ่ะ เฮ้ย เรียกได้ว่าดีงามในราคาถูกนะ ก็คือจัดให้เป็นของดีราคาถูกได้เลย เฮ้ย มันล้างออกจริง สำลีหนึ่งแผ่น เออ สำลีหนึ่งแผ่นจริงจังอ่ะ อืม ใช้ได้ เรียกได้ว่าติดใจ คือตอนนี้มันหนึ่งแถมหนึ่ง ก็กะไว้ว่าพี่จะไปตุนจากวัตสันมาเพิ่ม อืม ล้างที่มือก็ออกหมด เฮ้ย ดีงาม ใช้ได้ อืม ต่อเปื้อน อืม ใช้ได้ ดีงามจริงนะ ต้องสอย ก็มินิรีวิวคร่าวๆค่ะ ขนาดสำลียังดำขนาดเนี้ย อ่า ด้านหน้าด้านหลัง เรียกได้ว่าเออโอเคนะ สำหรับเจ้าตัวนี้ สำหรับพี่พี่ให้ผ่าน แล้วก็สำหรับพี่พี่จะซื้อตุนเพิ่ม เพราะว่าพี่ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นใช่ไหม หนึ่งแถมหนึ่ง เรา ถ้าเรามีตังเราเนี่ย เอาสำลีเซตอีกรอบหนึ่ง ให้มันยังคงเหลือเศษอยู่นะ แต่จริงๆแบบว่าครั้งเดียวก็พอออก อ่ะ มันก็ต้องเหลือคราบอยู่นิดหน่อยนะ แล้วก็ทากันแดด ว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก เมื่อกี้ทาไปแล้ว แล้วก็แหว่งขาวไป ก็พี่ทาบีบีของพี่ตัวนี้ประจำ กันแดดกันน้ำทาปุ๊บขาวปั๊บ ขาวมาก ใครเจอก็พี่ขาวจังนะ ก็มีเคล็ดลับ เพราะว่ามันไม่เหนียว พอไม่เหนียวแล้วเราก็มีพลังในการทา คือแบบพี่เป็นคนไม่ชอบอะไรเหนียวเหนียวแบบเหนียวมากอะไรเงี้ยไม่ชอบ รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย อืม แต่ต้องจะนั่งมอไซค์รับจ้าง พ่อเข้าไป โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ เห็นไหม ทาแล้วขาวเลยทันที ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะ อาจจะเอาอะไรรีวิวมาฝากใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ